อืม อืม อันนี้เอามาก่อนครับอันนี้เอามาก่อน เราหลวงปู่ อ่ะยกมือใส่หัวด้วยกันเออคนใจยกนี่แหละนะ ยกมือด้วยกัน <laughs> ยกมือด้วยกันครับ ไม่มีซองไม่เป็นไรยัดใส่นี่เลยครับ ใส่เลย ท่านทำเป็นเกียรติตาของเหมือนกันครับ ใส่เลย ยัดเลยครับยัดเลยผมจะถวายเลย เออเราใส่ซองด้วยกันนะว่า ถวายเลยเราด้วยกันเรายกมือแล้วครับไม่เป็นไรหรอก เจ็บเจ็บเป็นหนึ่งเจ็บขา โอเคกัน อือฮึ นี่ ใส่ด้วยกันนี่ได้ยกมือใครจะไม่จะยกมือใส่หัวมา เอามายกมือใส่หัวเล็กๆยกมือ อ๋อเอาเลยยกมือหมดเลยหมดเลยช้า โชคลาภโชคลาภ
สาธุ สาธุ
โอ้ยยอดเยี่ยมเลยพวกเรา ยอดเยี่ยมเลยพวกเรา โอ้ โห เราเนี่ย พอใจมากเลย
แล้วนี่บาท
โอ้สาธุโอ้ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก
เออหันหน้ามาเนี่ยหลวงปู่หลวงปู่จ๋า สาธุสาธุ สาธุ ไง
เอาตัวมาตัวเลย
มันลูก ดีดีได้เดียวคุณ
ปิดแล้วบอก
ปิดแล้วจะปิดแล้วอาจจะปิดแล้ว
มาเลยจะมือประนมกันมากระเทือนมากเลย
เออเออ
โอ้สุดยอดเลยพวกเรา
ได้ไหมไหม
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยท่านเนี่ย
น้ำปู
นี่คือบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ รับ ปูนะครับผม ส่งปูกลับ กลับบ้านนะครับกลับเอินกลับวัดนะครับผม
เอาท่านใดที่จะขอพรรูปเหมือนหลวงปู่ก็ต่อแถวให้เป็นระเบียบตอนนี้หางแถวอยู่ตรงบาทใหญ่นะครับ หางแถวมาถึงบาทสแตนเลสใบใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามาในวันพรุ่งนี้หรือวันถัดๆไปคนจะเยอะกว่านี้นะครับ วันนี้ถือว่าคนน้อยอยู่เด้อ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ปัดหางแถวมานี่เลยครับ ปัดปัดมาทางนี้ปัดเข้ามาเลยเออปัดเข้ามาปัดเข้ามา ผู้ใดสิ เอาหัวอันใส่นิ้วคนก็ได้คือสิเอาใส่ไม้ขั้นเท่าคนก็ได้คือกัน
แล้วเราจั่งไป ถ่าถ่าอีกจักชั่วโมงซะก่อนเนาะ
เออนั่นแหละนี่
พู้นล่ะ
ควรเจิมใหม่
ห้าโมงพู้นล่ะเราจั่งกลับก็ได้
เจิมใหม่ไปขอพร
เออนั่นล่ะ
เนาะ
เออให้คนนี่ก่อน คนหลายมัน
ผู้ได้ถวายเงินจนกับมือเลย
บ่เฮ้ย
เออฝากใส่ซอง
เออฝากใส่ซองเราก็ซะ
เนาะ กูบ่มื่น
คุ้มค่า อืม บุญเฮาอีหลีสาธุ